Torno for the watch, Prezi plain Jane,
โควิดทั้งคน
Yamborghini.
แล้ววันเดอร์วูแมนก็รับผิดชอบเปิ่นได้ไงเปิ่นก็ต้องไปตื้อดื้อดื้อดื้อในโรงพยาบาลคนเดียวเนาะ
อย่างน้อยวันเดียวเหมือนกันยังได้เข้าอ่ะ แบบวิดีโอยังได้เข้าเลย
เออจริงมันควรจ่ายก่อนนะ ทำไมอ่ะ
เลื่อนอยู่ฮะน่ะก็เลื่อนย้อนโควิดนะกะ
ใน
เขากลัว
ในโมเมนต์นี่คือเปิ่นใช่
เขากลัวได้รายได้น้อย
สุดท้ายคนก็เลือกเงินมากกว่า คนอื่น คนสมัยนี้ตกต่ำลงติ๊กติ๊ก เอ้ยมันถึงได้บอกพรฮับเป็นเวทแห่งสันติสุขพี่ ตายละอู้คำอุ้มเนี่ยเดี๋ยวตัดคลิปทิ้งด้วยนะครับ
ตัวอยาก ตัวอยากจะเข้าไปดูชุดปาร์ตี้ริมน้ำกะ
มาเอาเฮ้ยเรานี่เรารวดเร็วเลย
แบบนี้เกิดข้างอีป้านี่เฮ้ย
อ่าแสดงว่าปีหลอดฆาตกรละแล้วเปิ่นอยู่คนเดียว
เออบ่แน่ใจเตี่ยเพราะว่าเกิดหน้าประตูเลย
มีคนโดนหมายหัวตัว
กุมแล้ว ฉันอีกแล้วเหรอ
มันไม่มันแบบตึงมันแบบตั้งได้กับตั้งหนึ่งอ้าวสวัสดี สวัสดีสวัสดี
เจอกันซ่อมหมอจ้านี่
เราอยู่ด้วยกัน เราอยู่ด้วยกันสามคน เพราะฉะนั้นเปิ่นรับรองว่าเขาต้องปลอดจากเขาต้องปลอดภัยจากตีนแน่นอน
บ่มั่นใจเลย
เฮ้ยพี่มันคงคือตัวลงหนเนาะ
<laughs>
เริ่มหลอนตัวลงหนแล้วเดี๋ยวนี้
ปองปองปองเนาะ
เฮ้ย พี่
ฮะ
พี่
แมวขนลุก
พี่ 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 พี่
ตัวเลื่อยจ้าฮะ
พี่ ตัวเลย สวยละแถวนี้มีแผ่นไม้เลยอะจุกไหนนี่ โอ้แผ่นไม้นี้มันไล่เพิ่น
ปากหมานเงาตัวเลื่อยจ้าฮะ
ก่อนแรงเขาใกล้เคียงกันแน่สามคนเนี่ย มาเอาอะ เอาอะเอาอะ
อยู่ปุ่น
เฮ้ยเจอแผ่นไม้ <laughs> เอาอะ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  เอาอะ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 
ไม่ใช่
เออเอาอะเอา
เออมันยังหล่นไหลอยู่ฮะ
เอาอะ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  เอาอะเอาอะเออเอาอะเออเอาแต่เอาอะเออ มาพี่ตูนทั่วไทยเอามาเลย มันแค้นขนาดพี่
ดีแล้ว ให้มันไหลตัวคนเดียวนะ
อืม มันตึ้งเรื่องใจกับมัน <laughs> แผ่นไม้จะ
อยู่บ้านเล็กนี่นะ
มันเป็นอย่างก็เปิดมากกว่านี้คือปีเป็นจุกคนมือเลย
อยู่บ้านเล็กนะคะอย่าพามานะคะ โอ้เทียมหมด โอ้
โอ้ย
ยสองหน้าสองตาเลย
อ๋ออยู่ในบ้านเล็กเลยโอเค ก็แต่โอ้ยเปิ้นไล่ก็มันจนแทบเปิ้นเต็มอะแทบหนีอะ จงแค้นฉันซะอีเลย แกจงแค้นฉัน แกจงอาฆาตแค้นฉัน
มาโหลดเข้าปลามาโหลดเข้าปลาภัยปะเนี่ย
เพราะ ว่าฝั่งพวกฉันปั่นไปสองเครื่องแล้ว เปิ้นจู้จนแผ่นไม้ไปหมดเลยพี่
มาละ
เสี่ยงแผ่นไม้ไปโคตรเยอะ
มาละทันมาละมาละ โอ้บาหานั่นเจ็บโหลดมาเพ่มะ
ดึงเบิดแล้วเดี๋ยวเปิ้นจะ เออมันเอาตีนมาไงปีห้ามมาดึงเถอะห้ามดึงเถอะปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันแถวนั้นจะมีแผ่นไม้ปีแถวนั้นมีแผ่นไม้ โอ้ยดึงลงมาทำไมน่ะตายแล้ว
อ้าวอีดอก
กล้ามากเก่งมากขอบใจมาก
เออถอนโทเทมอยู่หลังเสานี่นี่
บดีก้า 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 บดีก้า
ไปหาตัวเขาพุ่นกะ
บดีก้า ปีบ้านเลขปีตะกี้มีเหรอมีจันใต้ดินก็
มีไหม
ไม่เป็นบัตรถามละถามหาจันใต้ดินละ เปิดอยากได้พยาบาลมาเดี๋ยวนี้ อ่ะมีห้องพยาบาลได้หรอเริ่มจากมีห้องใต้ดินได้หรอ ทันชิมิยงทันโดนไปแล้วหนึ่งรอบ
เขียวนะเดี๋ยวเนี่ย
อย่าบอกมันมาหาเปิ่น ได้เลยมาหาเปิ่นกะได้เลย
ไม่ได้ซ่อมเครื่องปั่นไฟเลยเนี่ย
ปีมันหัวเปิ่นมาเปิดหีบอะ แต่นี่เปิ่นตายแต่เนี่ย เอาแขนลง
ทัน ห้ามว่าจ้าแน่ มันแขวนตัวลุ่มบ้านเลยนะน่ะ
ก็ว่ามันเนี่ย เออก็มันหัวดีแล้วเปิดกล่องอยู่อ๋อ
แล้วหล่นโว้ยเห็นไหมห่าเนี่ย
มันอัพเปิดมาแน่นอนปีถ้าว่ามันระวังมันเอาไข่ไปแขวนนะแล้วมันหันว่าเขาเปิดกล่องอยู่
ปิ่งดันเครื่องปั่นไฟ กองก็มีนี่เนาะเนี่ยเข้าไปหาตายอย่างลุ่มบ้านพุ่น
บัจเจปีอยู่ไหนกระจ้ามันตึงหันแน่เปิดลืมพูดไปแล้วว่า
เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไป
เลเทอร์เพศ โอกาสว่าเป็นตามหมาพี่ว่าเป็นโดนแขวนสองเทื่อละ แต่เป็นผมจีปล่อยตายนะ
ว้ายดอก
คำว่าแฟมิลี่อ่ะเออ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใจเย็นห้ามกดดัน
ตัว โดนมาตั้งกับแฟมิลี่อ่ะญี่ปุ่นกันนะด้วยโคตรไกลแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะใจเย็นนะมันหล่นไก่หน้าไปตะกี้เนี่ย
ตั้งใจมาหาคนหิวพี่ มันต้องเอาเปอร์ของพยาบาลมาหน่อยเลยอะ
บ้านเล็กไหมเนาะ
บ้านเล็กปี มันใกล้ตายแล้วนะ
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว แข็งใจหน่อย
ปีต้องบอกเปิ่นเตือนหนึ่งอะถ้าเวลามันไหลค่า
เดี๋ยวหล่นน้ำเหอะ ไป ไปเลยไปไกลๆ
ปีซ่อมเครื่องนั่นหลอดมันจู้ระเบิดก็ได้
มันบาระเบิดเฟิงหมินมันบาระเบิด
จู้เครื่องมันระเบิดก็ได้
<laughs> เฟิงหมินมันบาระเบิด
ดีนะได้พยาบาลเหลืองอะ ยังแค่น้อยได้พยาบาลเหลืองนะถ้าเป็นพยาบาลแดงนี่รักษาได้ละ เออเปิ่นต้องสุ่มแล้วเพราะเปิ่นตายเพราะเปิ่นหมดโควตาไปละสองรอบ เซ็งเอา
เครื่องปั่นไฟอยู่ทางปุ้นนะสองเครื่องไง
เปิ่นจะปั้นเครื่องเนี้ยเปิ่นจะเอาเครื่องบ้านเล็ก
ปั่นอยู่เนี่ย
โอ้ เออมีแผ่นไม้นี่อันเลยเออเปิ่นขอเอาโทเทมยิ้มเถอะ ชิลแล้วตอนนี้ชิลแล้ว
ชิวอย่างมันไปไหนไม่รู้เนี่ย
ต้องชิลแล้วค่ะ ปีฮะเนาะมันมีโทเทมไฟแต่เห็นเครื่องหมายก็
เออถอนไปแล้วอันหนึ่งแล้วไง
เปิ้งกับมันอย่ามาเดินเร็วได้ว่าปีมันเป็นจีอีลู
เราก็จะกันซ่อมตัวทั้งตื่นเต้นเบ้ย
โอกาสหลอนเขาจะนักอ๋อ มันก็คือไอตัวเดียวกับตีเขาเปิดประตูหนีมันกำแหลกอะ
บัจเจ้า
มาใจเขาจะเปิ่น
เออไม่นะตัวคนเดียวเลย
มันจะมาเอาก็ มันจะมาก็
อยู่นอกแมปไปก่อน เป็นแคนดิดเอเวอร์ดีนไปก่อนอยู่นอกแมปไปก่อน
มันหาห้องจิปะทำเดือนสักคนนะ ตอนช่วงเป็นไรหล่นก็มันอะเปิ่นเจอโรเห็นไฟนะแต่เปิ่นจำได้ว่ามันอยู่ไหนอะ
ซ่อมเครื่องนั่นไง
เฮ้ย สวยละ อ๋อหล่นจู้กับท่านลูกเปิ้งกะ เอ้ยมีคนหล่นจู้ครับพี่
โดนจุกในปลาภัยไหมเนาะ
โอ้เป็นฉากหนัง เออในเป็นแบบฉากใหม่พี่เปิ่นอยู่หน้าประตูไป มันหล่นจู้กันไปนั่นละโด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 น
กองอยู่เนี่ย
ห้ามออกมานี่กระเป๋า เพ่สอดโทเทมไฟอยู่ไหม เครื่องมีปัญหาป้าเจอกับโทเทมมาได้มันเจอโทเทมไฟอ่ะ สู้เขาจะมาอะไรกันแถวนี้มาได้
โอ้ยก้นตัน
อย่างนั้นของเราอะประตูอยู่นี่อัน
หายใจบ่ทั่วต้องแล้วเดี๋ยวนี้ กลัวบ่รอดแถม
เออ พี่ต้องมีสมาธิเยอะๆครับโอ้ย อยู่ไหน
ก้นไหนนะ
ก้นไหนก้นไหน มาหาแน่
บาหารเมืองกัน
โดน
เอออีนั่นมันลูกเตียวได้เฮ้ย
โอ้ แสดงมีเปอร์ของลุงบิน
50แล้วทัน อยู่หน้าประตูให้ไหมเนาะ
มันไม่ได้อยู่เป็นซ่อนรถไฟเจอละเป็นเจอรถไฟแล้วเป็นเจอรถไฟแล้ว เจอละเจอละเป็นจะปลดรถไฟมาออกละ
แล้วเดี๋ยวไปหน้าประตูเลยเด้อ
นั่นเป็นจะอยู่ประตูลายละเป็นบอกวางประตูละประตูนั่นตีแอบบอกมี
จะเสร็จแล้วเนี่ย
เป็นอยู่ประตู เป็นอยู่ประตูตรงข้ามก็เปีย
เป็นยังเป็นยัง ขอมันเมาเลยฟันละกลนอนกับปอ
มาใกล้แล้วว่ะ
เออจะเสร็จแล้ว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 
มาใกล้แล้วว่ะ เออปีมันโดนเจอตัวแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้เอ้ยปีเอ้ยเป็นบอลลอดด้วยหนีไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลย
ตัวต้องจุกไปไกลๆอ่ะเพราะจะไปประตูห้าน
แต่ต้องมีคนมาช่วยกันจู้กันอ่ะเปิดประตูไปเลยสุดไปเลยเป็นรอตีนนั่นแล้ว โอ้ยมันซ้ำเอาเป็นตัวเดียวนะตึ้มรอแล้วตานี่
ทันตัวห้ามผู้จ้านคนเราต้องมีศรัทธา อุ้ยอีนี่เปิดประตูแล้วทัน เฟิร์มินจุตี้เปิดประตูแล้ว
ประตูไหนซ้ายขวา
ประตูเนี่ยประตูหลังบ้านฟาร์มอ่ะ
มันก็ไก่ละอยู่กับนี้นั่นประตูหลังบ้านฟาร์มนี่
สุดแมปตังบนไปนะ เขาปิดไปเจอตัวอยู่ทัน ไปก็ไปมา ไปด้วยกัน
มันไปไล่ไปแล้วหมายความว่าไง ปีเป็นหนีก็แล้วนะ ถ้าเป็นรอดนะ
เออเขาเก้าเก้าไว้รอแล้วประตูอ่ะมาอยู่หน้าประตูล้อเหมือนกัน
โอ้ย นี่ไง
ไหนตัวอยู่ไหน
โอ้ย โอ้ย
มาหันน่ะ
อ่า
นอนอยู่ไหนนี่
เอาหน่ะเป็นอยู่ใกล้ประตูอยู่จะเป็นยังเป็นหิวแล้ว ปีต้องมาช่วยเขาสามคนด้วยเลยมาช่วยกันเปิดประตู
ประตูลายใดกับประตูลายเพ่เปิดไว้แล้วนะ
ตรงกันข้ามตรงกันข้าม
อ้าว ปั้น กลางโดนไป
เออเว้ย
หันละหันเปือนละ แต่หันลางๆอ่ะ
ปีเปิดไปเห็นประตูแล้ว
เอา มา
เขาเจอไปเลยเปิดกำลังหนีไป เห็นประตูอยู่ไหนน่ะ
อยู่นี่อยู่นี่ บ้านฟาร์ม
บ้านฟาร์มหลังบ้านฟาร์มกะ
เออข้างบ้านฟาร์มเนี่ย
โอ้หันละหันละเออเปิดอยู่หันละเปิดใกล้ถึงแล้วเปิดใกล้ถึงแล้ว
ไหนนี้จะหันตัวนี่
เปิดอ้อมอย่า
อ้อมอยู่หลังบ้านฟาร์มเนี่ย
มันจะถึงแล้วเนี่ย หันไปละ ฮ่าอิด แล้วเปิดไปช่วยมันมาได้แล้วอ่ะ
เขาต้องช่วยแล้วเขาออกไปเลย เขามีเปิดลูกได้มาเปิดประตูเปิดประตูให้เปิด
ไปพี่จะไปยิงออแต้มสักหน่อยเลยกะอันเปิดประตูกันเลยเปิดเลย
แต้มเต็มแล้วแต้มรักษาเต็มแล้ว
ไป
มาหิวหน้าประตูนี่หิวหน้าประตูหิวหน้าประตู
ไปหิวกันกัน
โอ้ยถือว่าจะกดมาตัน
ใจจะล้นทำไม
มันมาหัน
เนี่ยบังกะ เห็นคนเขาจะทำสองคนเขาจะเราคนนี้ปีล้นกันคิดเลยล่ะ
สักเตือแต่บ่กล้าไปก่อนล่นก่อนโดนฟาดแล้วนอน
ปี คำว่าแฟมิลี่อ่ะแต่มันแบบขี้ขวาเลยเหรอ
มันมีไหนกันมันยังมานี่
เดี๋ยวขอ มัน เฮ้ยปีสวยละปีมันมาแล้วมันมาแล้วเข้าใจเข้าใจโอ้ โอ้ โอ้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 มันกลางแล้ว
โอ้ยรอดสิ
รอดทุกคนเหลือเครื่องเดียวเราจะปลดล็อกได้ แต่เป็นเกียร์คือลีเจียนลีเจียนโคตรจัง
บุญบาป
ฟังฟังเขาเล่นก็ง่ายอ่ะ ฟังเฮานี่กดดันมันหล่นตัวเฮาเร็วหลายอย่าง มันกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางมันผู้รอดชีวิตอะลีเจียนอะ
เออเหมือนคน
เออมันบ่ได้กระโดดก้าวเหมือนมันบ่ได้อ้าขาก้าวอย่างคนอื่นอะ มันกระโดดข้ามได้เลยอะ โอ้โหเออปึ้งอะมันไหลข้ามได้ แต่แค่เวลามันตีมันระยะตีมันสั้น แต่ความสามารถมันอะโกงขี้ขวากลายเป็นหมูป่าขังหล่นเร็วอย่างเงี้ยด้วย อิ๊ชน่ากลัว หรือว่าฆาตกรอ่ะปีเขามาทายกันตัวลองหนหรือตัวเลย
ไม่อยากทายแล้ว ตัวไหนก็ตื่นเต้นเหมือนกันทุกตัว นี่ข้างบ้านจะว่ามันย่ำหยังกันมันเอ๊ะเอ๊ะหุยนะ
โอ้ยอยู่หน้าเครื่องปั่นไฟเลย
หลุมหายใจไม่ออก
โอ้เจ๋ง
อยู่คนเดียวเลย
เบิดก็อยู่คนเดียวเหมือนกันนี่ โอ้ยรอบนี้คนบางคนบ่โดนหมายหัว
<laughs>
เหมือนฆาตกรแล้ว
ซ่อเครื่องปั่นไฟก่อน อุ้ยหันแล้ว มันโดนไล่กันอยู่
ตัว
แต่ตัวอย่างบ่ฮู้
มันคือตัวอย่างพี่
บ่ฮู้มันอยู่ลายปลากล้วยพุ่น
โอเค อัน ผมปิดไปเครื่องปั่นไฟต่อละ
อยู่ตรงบ้านเล็กพุ่น
เอ้าแล้วเครื่องนี้ซ้ำอยู่ อ้าว ก็เปิดอยู่ตรงบ้านเล็กอ่ะ
อ้าว อันแสดงว่าตะกี้ตัวเขากาดอยู่กันกี่คน
โอ้เป็นอยู่คนเดียว
อ้าว หรือว่าตาฟาด
เอาเว้ย30%ละ อุ้ยเครื่องระเบิด
เครื่องมันระเบิดแต่ว่าเวลาลดลง
อืมมันเด้งตึงมันน่ารักดีนะ โถ่เอ้ยต้องมา30%อย่างเก่า เอาไล่กันยังไงอินเดียแล้วปีเขายังหันเจ็บ
50ละ50ละ
เสียดายอะเครื่องตึงไปหายไป20%แล้ว อันแสดงเครื่องฮอเซ็ตพอๆกันพี่เดี๋ยวไปจะเข้าบ้านเล็กไปซอกเก็บของชั้นใต้ดินอยู่
ชอบลงจันใต้ดินนะผีก็จะชอบลงไปฮะน่ะ
เข้ามันจนพอได้ achievement โอ้รอบนี้เนี่ยมาซ่อมจ้าแต่เครื่องรุ่น
จะเสร็จละจะเสร็จละจะเสร็จละ
เออเว้ย ปีเปิ้นว่าฆาตกรน่ะเป็นไอ้เฟรดดี้นั่นแหละปีเห็นขนนกที่มันร่วงนี่ก็
มาหันเตือ
เออแต่มันก็หันบอกเวลาฝันแล้วว่ะ
มาหันไผสักคนเดี๋ยวนี้แม้แต่เปื้อนรวมทีมยังมาหันเลยนี่
เอ้ย เอ้ย
อย่าบอกนะว่าฆาตกรบ่เล่นแหม
เอ้ยพี่ อันก็ดีกะ
อันมันดีเลยเออหรือว่าเป็นเฟดดี้วะ ขี้เต่าตกเนี่ย
กดเฟซก็
มากดเฟซนี่ก็มันมีเสียงอย่างเลยอ่ะ
ไอ้คือขี้เต่า ไอ้อย่างคือขี้เต่าตกพี่ขี้เต่าตกคือหยัง
ขี้เต่าตกมาจากฟ้าเนี่ย
ก็นั่นน่ะกะ มันยังมาเงียบ
มันเงียบผิดปกติเนี่ย โอ้ยใจบดี
ก็นั่นเนาะ
โอ้ยใจบดีใจบดีใจบดี
โอ้ย เปิ้นรู้สึกแย่มากพี่หีบเปิ้นก็มีคนเปิดหีบไปหมดละ
แสดงว่าตะกี้สองคนนั้นเข้าบ้านเล็กเป็นฆาตกร โอ้ยตื่นเต้นเว้ย
แม่ง ก็นั่นเนาะใจบ่ดีเลยมันเด้อ
เสร็จละคราวนี้เสร็จละ ส่องหาฆาตกร
โอ้ปีก็เปิ้นอยู่คนละโลกกันเลย
ส่องหาฆาตกรก่อน ฆาตกรอาจจะ มาเล่น
ปี
ฮะ
แมวบ่ตื่นละแมวบ่ตื่นละ
ตัวอยู่บ้านเด็กปุ่นมาเนาะ
แมวเปิ้นตื่นแต่หัวใจบ่เต้นหมายความว่าไดอ้อ
บอกว่าซ่อม
เปิ้นว่าโคตรเฟซแม่เบิ่ง
เสร็จจะเปิดประตูหนีออกไปแล้วเด้อ
เปิ้นว่าเปิ้นเจอละ
โอ้ ดำดำเข้าใจแล้วดำดำเข้าใจโดน เปื่อนสามคนมาอยู่หน้าประตูกันหมดแล้วเนี่ยฐานตัวอยู่ไหน
ใจบ่ดีบ่ เปิ้นอยู่ประตูน้ำลาย
ผีมันมาเล่นแต่ฮะ แสดงว่าผีอยู่ในบ้านอันนี้บ้านนี่โดนไปในบ้าน
แต่เฮามา แต่เฮามาหันผีเลยนะ อันเหมือนซ่อนผีแต่เอาแต้มอะ ผีอยู่ในบ้านนะพอเปิดเข้าใกล้ที่คือแมวเปิดตื่นอ่ะ
มีเลย บ้านนี่
เอออีนั่นไปละ ใจบ่ดีอะแต่เปิ้นก็อยากหันผีได้น่ะพี่
มาเสี่ยงดีกว่าก่อว่ายมาโดนฟันแหม
เขาจะไปเกิดแต่กะ โอเคไปไปก็ไปเถอะ
หลอดออกมาแบบมันได้อย่างสักอย่างเลยอ่ะ